สนับสนุนโดย Travel Book Shop แอปพลิเคชันเดียวเที่ยวรอบโลก สำนักพิมพ์อธิตา ศูนย์รวมข้อมูลการท่องเที่ยวต่างประเทศชั้นนำของเมืองไทย อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก MSIG
ครับพี่โด่งครับนอกจากความสวยงามของทะเลสาบซูวาแล้วที่นี่ยังมีเทศกาลอีกใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเทศกาลที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดนะครับของเมืองนากาโนะเลยทีเดียว
อ
นะเทศกาลืดอกไม้ไฟ
ม เทศกาลดอกไม้ไฟซึ่งจะจัดขึ้นเมื่อช่วงไหนฮะ
ครับ จัดขึ้นประมาณกลางเดือนสิงหาของทุกปีนะครับในช่วงฤดูร้อนนะฮะ
ครับผม เขาจัดขึ้นมานานแค่ไหนแล้วครับ
จัดขึ้นมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห
นะฮะ
มาพูดถึงพลุหรือว่าดอกไม้ไฟกันบ้างครับผมก็สงสัยมานานนะพี่โด่งว่าทำไมเขาเรียงดินปืนยังไงให้แบบมันออกมาเป็นลายนี่มันเป็นสีแบบนี้นะฮะ
ครับผม นะฮะ อืม ครับ
อย่างเช่นแบบนี้คืออะไรครับ
ครับ แบบนี้เป็นพลุที่เรียกว่าเป็นพลุสายนะครับ
เป็นพลุสาย
ที่นี่เขาจะเรียกว่าไนแองการา
ครับ
นะฮะเป็นสไตล์เป็นน้ำตกเลย
น้ำตกนะฮะ
น้ำตกน้ำพุน้ำตกนะครับน้ำพุน้ำตกยาว2กิโลเมตร
ยาว2 กิโลเมตร
นะฮะ2 กิโลเมตร
2,000 เมตรโอ้โห
2,000 เมตร
ครับหลักการของการจุดพลุนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลูกกลมๆ
ใช่ครับ
แบบเกลี้ยงๆเลย
ครับผม
นะฮะใช้กระดาษในหุ้ม
ฮะ
ธรรมดานะครับ
หลายชั้นเลยทีเดียวนะ
หลายชั้นเลยทีเดียว
ครับ
และด้านในเป็นอะไรครับเห็นเป็นสีๆฮะ
อันนี้เป็นบอลลูกบอลสีนะฮะ
ลูกบอลสีนะฮะ
ครับผมลูกบอลสีแล้วก็
ครับผม
ที่เห็นดำๆอันนี้จะเป็นดินปืนนะครับใส่ดินปืนไว้แล้วก็สลับสีนะฮะเป็นลูกบอลสีแล้วก็ดินปืนอยู่ข้างใน
ดินปืนนะฮะ อ๋อ
นะฮะส่วนด้านนี้นะครับอันนี้จะเรียกว่าชนวนนะครับชนวนจุดชนวน
อ๋อ ชนวน
ชนวนทำงานหมดนะฮะถึงตรงกลางแล้วก็จะแตกขึ้นบนอากาศ
ปึ้งเลยนะฮะที่นี่เขาก็จะจุดไว้กลางน้ำเพื่อความปลอดภัยของคนที่นี่ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ครับและแล้วนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอครับคุณผู้ชมครับ น้ำพุร้อนพวยพุ่งขึ้นฟ้านะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสูงขนาดไหนนะครับ
น้ำพุที่ทะเลสาบซูวาแห่งนี้นะครับเคยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกๆชั่วโมงครึ่งครับตั้ง้แต่เดือนเมษายนจนถึงกันยายนแต่ทุกวันนี้เมื่อสภาพธรรมชาติเปลี่ยนไป
โอ
น้ำพุที่เห็นจึงเป็นแรงดันที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ครับ
ครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่นางาโน่ที่ซูวานี่นะครับก็คือนี่เลยฮะเก็บสตรอเบอรี่ครับพี่โด่งครับแล้วก็ตอนนี้นี่เป็นหน้าของเขาหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับยังอยู่ในช่วงกลางๆฤดูนะฮะ
ครับผม
ก็จะยาวจนถึงเดือนพฤษภาเลย
พฤษภา
ครับ
หลังจากนั้นนี่ก็ต้องเว้นวรรคให้เขา
ใช่ครับ
ขึ้นก่อน
ฮะ
ดูอันนี้ชื่อพันธุ์ว่าอะไรครับพี่โด่งครับ
พันธุ์ยาโยอิฮิเมะ
ยาโยอิฮิเมะนะฮะ
ครับยาโยอิฮิเมะนะ
ลูกใหญ่นะ
นะครับนี่ดังสุดลูกใหญ่
นะฮะกฎกติกามารยาทในการเก็บสตรอเบอรี่ที่นี่เป็นไงฮะ
ครับ ที่นี่ เขาจะคิดค่าใช้จ่ายแบบเหมานะครับ
เหมาครับ
ก็คือครึ่งชั่วโมงเขาคิด
นะฮะ
1,500 เยนนะครับ
1,500 เยน
1,500 เยนก็
เก็บเท่าไหร่ได้หมดเลย
ทานไม่อั้นใช่ครับ เลือกทานไม่อั้นแต่ว่า ห้ามนำกลับนะครับต้องทานเฉพาะในสวนเท่านั้น
อ๋อห้ามเอาออก อ๋อทานไม่หมดโดนปรับอีก
ใช่ครับ <laughs>
นะฮะ โอเคครับเวลามาทานก็ทานเท่าที่คุณทานไหวนะฮะอย่าไปเด็ดเยอะแล้วแบบเดี๋ยวเขาเสียของ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
แล้ววิธีเก็บสตรอเบอรี่ที่ถูกต้องนะครับ
ครับมีนะ
เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะฮะ
ตรงไหนฮะดอกไหนดี นี่ก็ได้
ลูกไหนเอ่ยลูกนี้ก็แล้วกันเนาะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ลูกนี้ครับ วิธีการเด็ดสตรอเบอรี่ถูกต้องเราหยิบงัดขึ้น
อ๋
นะครับ
งัดขึ้น
ก็หลุดง่ายได้
อไม่ช้ำด้วย
ไม่ช้ำครับหยิบแล้วก็งัดขึ้นมาเช่นลูกนี้นะครับเอาอีกลูกหนึ่งฮะครับ
ครับผม
หยิบขึ้นมางัดขึ้นมาครับ
งัด โบ๊ะหลุดอ๋อขั้วจะหลุดเลย
ครับก็จะหลุดเอง
และอันนี้มันก็จะงอกใหม่ได้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับมันจะมีลูกใหม่ๆที่ออกมา
อ๋อ
แต่ว่าลูกใหม่ๆที่ออกมาก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ช่วงฤดูต้นฤดูจะลูกใหญ่มากเลยต่างกับธรรมชาติ
คือ โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมาเป็นดอกก่อนใช่ไหมดอกสตรอเบอรี่ก่อน
ใช่ครับใช่ดอกสตรอเบอรี่ก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นลูกใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ
แล้วก็พอเก็บไปเรื่อยๆเขาจะออกซ้ำอีกออกซ้ำ
ออกซ้ำอีกฮะ
แล้วก็มันจะเล็กลงเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ได้ซ้ำอีกได้ประมาณหลายๆครั้งเหมือนกัน
ครับ ก็จะออกมาเรื่อยๆฮะเนี่ยอย่างนี้ต้น
อ๋อนี่ฮะ
อันนี้ดอกบานละ
ดอกบานแล้ว
อันนี้เป็นติดลูกละนะครับ
อ๋อ
เนี่ยอันใหม่ก็กำลังจะออกมานะฮะ
ครับก็คือจะสามารถเก็บได้ตลอดทุกฤดูเลย
ครับ ตั้งแต่เดือนธันวา
ธันวานะฮะ
ธันวาจนถึงพฤษภาคมเลยทีเดียว
พฤษภาอ๋อ ก็ได้มาเก็บแบบสดๆแบบนี้นะฮะแต่ถ้าขี้เกียจบางที่นะฮะเขาจะมีกองมาให้เลย
ครับ ใช่
<laughs> อันนั้นอร่อยแน่นอนไม่ต้องมานั่งเก็บเองไม่ต้องมานั่งลุ้นนะฮะ
<laughs> ครับ ครับผม อ่า
ก็ลองดูแล้วกันใครมาญี่ปุ่นก็อย่าพลาดครับกับสวนสตรอเบอรี่นะฮะ
ครับ ครับผม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับ
MSIG มีศูนย์บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วโลกนะฮะในนามของ MSIG Assist นะครับบริการที่เราให้เนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันคือ Travel Assistance ครับในกรณีที่กระเป๋าเดินทางสูญหายนะครับหรือพาสปอร์ตสูญหาย ก็จะมีการให้คำแนะนำความช่วยเหลือว่าจะต้องจัดการดำเนินการอย่างไรนะครับอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่เราเรียกว่า medical assistance นะฮะ หากมีการบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะในระหว่างการเดินทางนะครับศูนย์บริการช่วยเหลือฉุกเฉินก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องทางการแพทย์ ในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับ MSIG Assist ก็จะช่วยการันตีค่ารักษาพยาบาลนะฮะอย่าลืมนะครับก่อนเดินทางทุกครั้งนึกถึง MSIG Travel Easy